มหายุทธหยุดพิภพ บทที่ 188 สงครามเลือด ด้านนอกสำนักหมื่นทองคำ บรรยากาศที่ปกติจะวุ่นวายกลับถูกความตึงเครียดเข้าแทนที่ กองกำลังบ้าคลั่งเข้าล้อมพื้นที่ไว้หมด ขณะเดียวกันภายในสำนักก็มีจอมยุทธ์มากมายปักหลักอยู่เช่นกัน ความใหญ่โตของเหตุการณ์นี้ทำเอาคนดูต้องสูดปาก เพราะตั้งแต่สำนักหมื่นทองคำและพรรคหมาป่าโลหิตเรืองอำนาจ พวกเขาก็จับตาดูมาตลอดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นใหม่ ดังนั้นการต่อสู้ของขั้วอำนาจระดับนี้นับว่าหายากมาก ฝูงชนหลั่งไหลเข้ามาเพื่อดูการสงครามกลางเมือง หลายคนอยากรู้ผลสรุปของทั้งสองขั้วที่เป็นกลุ่มอันดับต้นๆของเมืองเหยียน พวกเขารู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในเมืองขึ้น พรรคหมาป่าโลหิตนับเป็นกลุ่มคนที่ชั่วช้า หากพวกเขาจัดการสำนักหมื่นทองคำได้ คงไม่มีทางปล่อยให้สมาชิกของสำนักรอดตายได้แน่ๆ เมื่อพรรคหมาป่าโลหิตสามารถจัดการสำนักหมื่นทองคำได้ ชื่อเสียงของเขาก็จะยิ่งทะยานขึ้นไปอีกหลายระดับ สำนักหมื่นทองคำคำนวณพลาดไปมาก พวกเขาคงคิดว่าแค่เชิญยอดฝีมือจากพรรคอื่นในเมืองมาก็พอแล้ว แต่ไม่คิดว่าศัตรูจะจ้างยอดฝีมือจากเขาเหยหม่างมามิหนำซ้ำทั้งคู่ยังมีกำลังภายในขั้นต้าหยวนหม่านอีกด้วย ใช่ คนเมืองเหยียนขี้ขลาดจริงๆ ตอนแรกพวกเขาคิดว่าพรรคหมาป่าโลหิตกำลังสั่นคลอนเลยตกลงช่วย แต่พอพรรคหมาป่าโลหิตจ้างคนมา พวกนั้นก็ทำตัวเป็นกลางขึ้นมาทันที แนวร่วมของสำนักหมื่นทองคำเชื่อถือไม่ได้เลย ยังไงก็โทษพวกเขาไม่ได้ ต้องโทษที่พรรคหมาป่าโลหิตเจ้าเล่ห์เกินไป ดันไปเชิญจอมยุทธ์ขุมพลังขั้นต้าหยวนหม่านมาได้ในเวลาสั้นๆ แค่นี้ว่ากันว่าพวกเขาใช้สมบัติเกือบทั้งหมดที่มีเพื่อจ้างคนสองคนนี้มาเลยนะ ตราบใดที่พวกเขาเอาชนะสำนักหมื่นทองคำได้ ก็ชดเชยเงินที่เสียไปได้ เหอเหอ เยี่ยซานเจ้าเล่ห์จริงๆ ที่กล้าทุ่มสุดตัวแบบนี้ ฝูงชนหลั่งไหลจากทุกสารทิศล้อมสำนักหมื่นทองคำเอาไว้ เกิดเสียงซุบซิบดังไปทั่ว ด้านหน้ากองกำลังที่ล้อมสำนักหมื่นทองคำ มีชายสามคนนั่งอยู่บนหลังม้า คนหนึ่งคือเยี่ยซาน อีกสองคนแต่งกายด้วยชุดดำ ดูคล้ายกันหลายส่วน จากที่เห็นพวกเขาน่าจะเป็นพี่น้องกัน ทั้งสองยิ้มบางๆ มองไปยังสำนักหมื่นทองคำอันมั่นคง ความโลภฉวยชัดในแววตาพวกเขา ชื่นชอบพวกพ่อค้าแบบนี้นัก ไม่เพียงเพราะคนพวกนี้จัดการง่าย ซ้ำยังร่ำรวยอีกด้วย พวกเขาคือยอดฝีมือจากเขาเหยหม่าง นามว่าหานจงและหานเซิ่น ในระยะร้อยลี้จากเมืองเหยียน สองคนนี้นับว่าเป็นจอมยุทธ์อันธพาล เหล่าพ่อค้าที่ผ่านมาจากเขตแดนต่างๆ พวกเขามักจะต้องจ่ายค่าผ่านทาง ชื่อเสียงพวกเขาไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าสามขั้วอิทธิพลแห่งเมืองเหยียนเลย มิหนำซ้ำ นับจากวิธีชั่วช้าด้วยแล้ว ชื่อเสียงของพวกเขายิ่งเหม็นโฉ่กว่าด้วยซ้ำ ฮ่าฮ่า ไม่ต้องห่วง สำนักหมื่นทองคำสิ้นซากแน่ ถึงเวลานั้นสมบัติแปดส่วนจะเป็นของพวกเจ้า เมื่อเห็นสีหน้านั่นเข้า เยี่ยซานก็หลุดหัวเราะออกมา เยี่ยซานฉายแววตาชั่วร้ายระหว่างพูด ก่อนหน้าพรรคหมาป่าโลหิตของเขาถูกสำนักหมื่นทองคำหาเรื่อง จนเขตแดนของพวกเขาลดลงเรื่อยๆ โชคดีที่เขามีสัมพันธ์กับพวกนอกรีตรอบๆเมืองเหยียนในระยะหลายร้อยลี้ ทว่าถึงอย่างนั้นเพื่อจ้างชายสองคนนี้มาช่วย เขาก็ยังหมดเงินไปจำนวนมาก ทั้งยังต้องยกสมบัติของสำนักหมื่นทองคำให้พวกมันอีกแปดส่วน แต่นี่ก็เป็นข้อเสนอที่เย้ายวนเหลือเกิน แน่นอน ทั้งหมดเป็นเพราะสำนักหมื่นทองคำ ถ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่ เยี่ยซานคงไม่มีทางทุบหม้อข้าวตัวเองแน่ๆ เสี่ยวหวันจิน ในเมื่อเจ้าอยากล้างบางพรรคหมาป่าโลหิต วันนี้ข้าขอลงมือก่อน เยี่ยซานจ้องเขม็งที่สำนักหมื่นทองคำสาขาใหญ่ วันนี้เขามั่นใจเต็มที่ จอมยุทธ์ขั้นต้าหยวนหม่านอยู่ที่นี่ถึงสามคน ทั่วเมืองเหยียนจะมีสักกี่คนที่รับมือพวกเขาได้ หลังจากทำลายสำนักหมื่นทองคำ ข้าจะจัดการตระกูลหลินเป็นลำดับต่อไป ไอ้เด็กนั่นกล้ายุ่งเรื่องของข้าหลายครั้ง ข้าไม่มีวันยกโทษให้มันแน่ นึกถึงแผนลอบโจมตีสมบูรณ์แบบที่เทือกเขาเทียนเหยียนที่เตรียมการมาอย่างดี ถูกหลินต้งขัดขวาง เยี่ยซานก็แค้นขึ้นมา ถ้าไม่เพราะหลินต้ง เขาก็คงไม่ต้องตกอยู่ในสภาพนี้ นายใหญ่ ทุกคนพร้อมแล้ว แต่กองสอดแนมของเราพบว่าตระกูลหลินส่งคนมาช่วยไม่น้อย ดวงตาเยี่ยซานฉายแววบ้าคลั่ง กองสอดแนมก็รีบมารายงาน ตระกูลหลินชั้นต่ำกล้าช่วยพวกมันรึ สงสัยไปกินดีเสือมา หลิวซงนำคนกลุ่มหนึ่งไปสกัดพวกมันไว้ ไม่ต้องปรานีฆ่ามันให้หมด เยี่ยซานหันกลับไปมองหนึ่งในลูกน้องที่มีขุมพลังขั้นเสี่ยวหยวนหม่านคนหนึ่งแล้วสั่งออกไป รับคำสั่ง เมื่อได้ยินคำสั่งชายร่างสูงโปร่งก็ยิ้มอย่างชั่วช้า เขาออกคำสั่งกองกำลังเล็กๆกองหนึ่งออกเดินทางไปทันที ฆ่ามัน วันนี้เราจะทำลายสำนักหมื่นทองคำให้ราบ หลังจากส่งคนออกไป เยี่ยซานก็หันมาสนใจสำนักหมื่นทองคำสาขาใหญ่อีกครั้ง รอยยิ้มชั่วช้ากระจายเต็มหน้า เขาโบกมือขึ้นลงให้สัญญาณ เสียงคำรามที่เต็มไปด้วยไอสังหารก็สะเทือนไปทั่วพื้นดิน สิ้นเสียงเยี่ยซานกองกำลังก็พุ่งออกไปราวกับคลื่นยักษ์ เสียงคำรามก้องไปทั่ว พวกมันทะยานเข้าไปที่สำนักหมื่นทองคำ ตอนนี้ในตาพวกมันที่เห็นภาพตรงหน้าไม่ต่างจากซุปทองคำ มองศึกดุเดือดที่กำลังเริ่มขึ้น ฝูงชนบางคนก็มีสีหน้าเปลี่ยนไป พรรคหมาป่าโลหิตโหดเหี้ยมจริงๆ การจู่โจมของพรรคหมาป่าโลหิตรุนแรงมาก แต่การป้องกันของสำนักหมื่นทองคำก็แกร่งไม่แพ้กัน พวกเขาต้านไม่ให้พรรคหมาป่าโลหิตก้าวเข้ามาได้สักก้าวเดียว พวกเจ้าทั้งสองท่าทางสำนักหมื่นทองคำจะมีฝีมือไม่น้อย ข้าเกรงว่าอาจจะต้องให้พวกเจ้าช่วย ครั้นเห็นการตั้งรับอันรัดกุมของสำนักหมื่นทองคำ เยี่ยซานก็ขมวดคิ้วประสานมือคำนับพี่น้องหานเอ่ยปากขึ้น ฮ่าฮ่า ไม่ต้องห่วง เมื่อเรารับเงินเจ้าแล้ว เราก็ต้องกำจัดปัญหาให้ พี่เยี่ยซานกับพวกเรารู้จักกันมานานแล้ว ยังไงพวกเขาก็ต้องช่วยแน่ เมื่อได้ยินคำขอร้อง พี่น้องหานก็หัวเราะลั่น เยี่ยซานก็ยิ้มให้เช่นกัน แต่ในใจกัดฟันกรอด แม้ว่าเขาจะเชิญสองคนนี้มาได้ในครั้งนี้ ทว่าพวกมันก็ต่ำช้าสมคำล่ำลือ นอกจากจะไม่ยื่นมือเข้าช่วยเพราะความสนิทสนม ยังเรียกค่าจ้างมหาโหดอีกด้วย แต่เยี่ยซานก็ไม่กล้าปฏิเสธข้อเรียกร้อง เขากลืนความโกรธลงไปในใจ รอข้าจัดการสำนักหมื่นทองคำให้ได้ก่อนเถอะ จากนั้นก็ถึงตาพวกเจ้า ถึงพวกเขาจะชั่วร้าย แต่ก็รักษาสัญญาเมื่อได้รับจ้าง อีกอย่างเยี่ยซานรับปากว่าจะยกสมบัติของสำนักหมื่นทองคำให้อีกด้วย หากทำสำเร็จ ดังนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่พวกเขาจะไม่ลงมือ ตกลงกับเยี่ยซานเสร็จสรรพ ทั้งสองก็โบกมือให้สัญญาณ ร่างคนหลายร้อยพุ่งมาจากด้านหลัง คนพวกนี้พกดาบขนาดใหญ่ไว้บนหลัง หน้าตาเหี้ยมเกรียม แต่แค่เหลือบมองก็รู้ว่าไม่ใช่คนธรรมดา พี่น้อง ชักอาวุธของพวกเจ้าออกมา งานนี้ค่าจ้างเท่ากับการทำงาน10 ปีเลยทีเดียว หานจงหัวเราะ ทะยานตัวออกนำกองกำลังของตนเองไปทันที ร่างระเบิดพลังหยวนขั้นต้าหยวนหม่าน เงาดาบที่ยาวหลายวาพุ่งออกมา พร้อมส่งเสียงแหวกอากาศดังสนั่น กระแทกเข้าประตูทางเข้าสำนักหมื่นทองคำอย่างจัง ตูม ทันทีที่พลังใกล้จะสัมผัสประตูใหญ่ ก็มีกลุ่มพลังรุนแรงอีกสายจากในสำนักหมื่นทองคำพุ่งออกมากระแทก ป้องกันการโจมตีไว้ได้ มีแรงลมเกิดขึ้น มาจากศูนย์กลางของการปะทะกัน ปรากฏร่างหนึ่งยืนอยู่ยอดหลังคาสำนัก จ้องไปที่พี่น้องหาน ใช้แววตาเย็นชาตะโกนออกไปว่า จอมยุทธทั้งสอง สำนักหมื่นทองคำของข้าเคยทำข้อตกลงกับพวกเจ้าไว้แล้ว ทำไมพวกเจ้าต้องมาหาเรื่องกัน โทษที สำนักหมื่นทองคำของเจ้ามีสมบัติมากเกินไป พวกเราพี่น้องรู้สึกอิจฉา อยากชิงมาเป็นของเรา หานจงหัวเราะเสียงประหลาดส่งสัญญาณให้หานเซินที่ยืนอยู่ ใกล้ๆสองพี่น้องพุ่งออกไปพร้อมกัน คนหนึ่งไปทางซ้ายอีกคนไปทางขวา ล้อมเสี่ยวว่านจินเอาไว้ การประสานกำลังเช่นนี้บ่งบอกชัดว่าพวกเขาต้องการสังหารเสี่ยวว่านจิน เมื่อเห็นภาพตรงหน้า ทั้งซวนสู่ เสี่ยจือหลาน และคนอื่นๆในสำนักก็มีหน้าเปลี่ยนไป หากเกิดอะไรขึ้นกับเสี่ยวว่านจิน สำนักหมื่นทองคำต้องระส่ำระสายแน่นอน ตุ้มตุ้ม ทั้งสามแลกเปลี่ยนกระบวนท่ากันกลางอากาศ คลื่นพลังหยวนอันรุนแรงกระจายออกราวกับคลื่นทะเลโหมเข้าฝั่ง เสี่ยวว่านจินที่ต้องเผชิญหน้ากับจอมยุทธที่มีขุมพลังขั้นต้าหยวนมานพร้อมกันสองคนนับว่าเสียเปรียบมาก เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่ง เขารู้ตัวว่าตกที่นั่งลำบาก แทบจะเอาตัวไม่รอด เห็นเสี่ยวว่านจินดิ้นรนต่อสู้ เยี่ยซานก็ยิ้มออกมา จอมยุทธขั้นต้าหยวนมานสองสามคน สำนักหมื่นทองคำจะสามารถรับมือกลยุทธ์อันร้ายกาจของเขาได้ยังไงกัน รีบโจมตีทำลายแนวป้องกันของสำนักหมื่นทองคำเร็ว เยี่ยซานเห็นแนวป้องกันเปิดออก เพื่อโต้ตอบ ทว่ากลับเผยจุดอ่อนให้เห็น เขาก็รีบโบกมือออกคำสั่งเสียงเย็น เปี้ยง ลั่นเสียงคำรามของเยี่ยซานก็เกิดความเคลื่อนไหวที่ด้านหลังเขาทันที กำลังผลของพรรคหมาป่าโลหิตถูกซัดลอย ตกลงไปที่พื้นกันเป็นแถว อาจเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำเอาเยี่ยซานตกตะลึง เขาตะเบงเสียงออกไปสีหน้าตื่นตกใจ นายใหญ่ ตระกูลหลินบุกเข้ามาแล้ว มีคนวิ่งมาบอกเขา เป็นไปได้ยังไง แล้วหลินซงล่ะ พอได้ยินเยี่ยซานก็มีสีหน้าแปลกใจ เขาส่งยอดฝีมือขั้นสูงไปกลุ่มใหญ่ พวกเขาแพ้พวกตระกูลหลินได้ยังไง ท่านหลิวโดนสังหารแล้ว โดยแจ้งข่าว คนแจ้งข่าวพูดด้วยสำเนียงหดหู่ พอได้ยินข่าวเยี่ยซานก็ใจตกไปที่ตาตุ่ม ในตระกูลหลินจะมีใครที่สังหารจอมยุทธขั้น เสี่ยวหยวนหม่านได้ นอกเสียจากคนคนเดียวที่พอจะทำได้ นั่นก็คือหลินต้ง แต่เจ้าหนุ่มนั่นเดินทางไปเทือกเขาเทียนเหยียนเนี่ย อย่าบอกนะ ดวงตาเยี่ยซานมืดครึ้มลง เขาค่อยๆหันหน้าไปจ้องกองกำลังที่กำลังพุ่งเข้ามา ที่ตรงนั้นคนจากพรรคหมาป่าโลหิตกำลังแตกฮืออย่างรวดเร็ว กองกำลังพรรคหมาป่าโลหิตถูกแหวกออก ร่างหนึ่งถือหอกยาวเดินมาข้างหน้าทีละก้าว อย่างมั่นคง ทุกที่ที่เขาเดินผ่านจะมีรอยเลือดอยู่ตามทาง หลินต้ง พอเห็นว่าชายหนุ่มที่มาเป็นใคร เยี่ยซานก็มีสี